ต้องกังวลครับเขาไม่ได้ว่าจะมีสงครามจะมาทำสงครามหรืออะไรกันต่างๆง่ายๆนะครับถ้าทำสงครามกันจริงๆนะครับยกเว้นโซนนู้นนะครับโซนย้อนไปด้านหลังตรงนู้นนะครับนั่นคือเกาหลีเหนือเลยมาเลยตรงนี้นะครับถัดไปตรงนี้ก็คือเขตเกาหลีใต้นะครับจริงๆห่างกันแค่นี้แหละครับ
เกาหลีเหนืออยู่ฝั่งตรงข้าม
นะครับพื้นที่ในแถบชายแดนจริงๆก็เลยมีรั้วลวดหนามนะครับแต่การทำสงครามไม่ได้ทำกันง่ายๆอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าทำสงครามที่นี่จริงๆนะครับคนที่เดือดร้อนคือเกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้จะมีทุกอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยีการใช้ชีวิตนะครับของคนเกาหลีทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกาหลีเหนือนะครับคนที่รวยก็รวยนะครับคนที่ไม่รู้อะไรเลยก็ไม่รู้นะครับคนที่จนก็จนไปเลยแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือเกาหลีเหนือเพิ่งเริ่มนะครับเปิดให้ใช้แบบนะครับเป็นสากลหรือว่าเป็นฟรีไปเลยยังไม่ถึง2ปีเลยครับเกาหลีเหนือนะครับรายได้ส่วนใหญ่ก็ต้องส่งเข้ารัฐ นะครับฉะนั้นประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ปกครองโดยระบอบที่เรียกว่าประชาธิปไตยนะครับกับคอมมิวนิสต์แยกกันโดยชัดเจนครับนะครับประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือวิธีการเลือกตั้งไม่ต้องมานั่งลุ้นคะแนนเสียงแบบเกาหลีใต้เมื่ออาทิตย์ก่อนกันตื่นเต้นทุกวันนะครับง่ายนิดเดียวครับเอาลูกมานะครับนั่งคุยกันใครมีแววสุดนะครับคิมจองอิลก็ยกให้กับนะครับลูกชายคนที่มีแววสุดทำต่อไปนั่นคือคอมมิวนิสต์ นะครับแบบ 100% นะครับฉะนั้นถึงแตกต่างกันขนาดกีฬาฟุตบอลโลกครับคนเกาหลีเหนือนะครับไปแข่งนะครับถึงฟุตบอลโลกรอบนะครับ32ทีมสุดท้ายนะครับไม่ได้กลับทั้งหมดด้วยครับ ไปเสร็จปุ๊บโดดเลยมีโอกาสออกนอกประเทศแล้วไงครับนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่แล้วเกาหลีเหนือนะครับทุกอย่างมันคือความทรมานของคนบ้านเขาแต่ว่าคนเกาหลีเหนือกับคนเกาหลีใต้นะครับจะมีโอกาสเจอกัน นะครับอย่างน้อยๆปีละครั้งนะครับเขาจะเปิดนะครับชายแดนที่เรียกว่าเส้นลัติจูดที่38ครับหมู่บ้านพันมุนจอมนะครับจะเปิดที่นั่นให้เข้าไปนะครับความรู้จักกันนะครับเข้าไปทักทายกันทุกปีนะครับแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับออกข่าวใหญ่โตครับมีทุกปีนะครับนั่นคือเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับสนามบินอินชอนนะครับวันแรกเราก็ออกมาจากสนามบินอินชอนครับฉะนั้นสนามบินอินชอนที่นี่นะครับสร้างเสร็จนะครับเริ่มใช้อย่างเป็นทางการคือปี 2002 นะครับแต่ว่านะครับสนามบินอินชอนที่นี่ได้รับนะครับงานบริการเกี่ยวกับนะครับเรื่องของรางวัลเกี่ยวกับงานบริการครับ6ปีซ้อน นะครับ6ปีได้ตรงนี้หมดเลยนะครับให้สังเกต smoking area นะครับพนักงานนะครับหน้าเคาน์เตอร์นะครับจุดเข้าห้องน้ำนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับไม่เล่าเรื่องนะครับประตูของสนามบินสุวรรณภูมิให้ฟังหรือยังครับ ประตูสนามบินสุวรรณภูมินะครับคนต่างชาติเข้าไปเขาก็งงนะครับว่าสุวรรณภูมิสมัยก่อนตอนที่เปิดใหม่ๆนะครับประตูทั้งหมดนะครับ10ประตูนะครับด้านหน้าที่เราเข้าสนามบินนะครับจะเป็นประตูหมุน นะครับประตูหมุนแบบนี้นะครับเหมือนที่สนามบินอินชอนครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนหมดแล้วเป็นประตูบานเลื่อนนะครับตอนที่เปิดเป็นประตูหมุนใหม่ๆนะครับเขายังงงเลยว่านะครับทำไมสนามบินบ้าน